ครับเรามาต่อกันในตอนที่ สาม ต้องขอโทษทีตอนที่ สอง เมื่อกี้มีสายเข้าก็เลยสะดุดไป ก็เลยต้องมาเริ่มกันใหม่ในตอนที่ สาม ตอนที่ สอง เลยไม่ค่อยได้ยาวนัก มาดูใน step ของ urine การสร้าง urine formation หรือการสร้างน้ำปัสสาวะ อย่างที่บอกไปแล้วเลือดแดงนะจะเข้าสู่ สู่ nephron ใน ในส่วนที่เรียกว่า renal artery แล้วก็แตกเป็นแขนงของ afferent arteriole นะก็เข้าสู่ใน เข้าสู่ใน glomerulus นะครับ ซึ่งเป็นเส้นเลือดฝอยที่ที่ลักทำทำลักษณะเหมือนเป็นแตกเป็นแขนงเป็นตะกร้อเป็นสารอะไรกันอย่างเงี้ยนะเป็นของส่วนนี้เสร็จแล้วก็มีการกรองของเสีย นะครับ เข้าสู่ในส่วนของ โกมูล ของ space หรือช่องว่างนะของเสียที่ถูกกรองไปนั้นมันมีทั้งยูเรีย uric acid กลูโคส amino acid แล้วก็เกลือรวมทั้งน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะถูกกรองไป นะครับ แต่น้ำเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่ว่าของเสียทั้งหมด ก็มีทั้งน้ำติดตัวไปด้วย ในส่วนเลือดที่กรองแล้วก็จะผ่าน ออกมาเป็น efferent arteriole นะเป็นสีแดงเนี่ยมะวิ่งแล้วก็พันไปกับ เส้นเลือดท่อนะครับ ท่อ tubule ในส่วนของ nephron อีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้อ่าอันนี้เป็น glomerular glomerular capsule ด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็ผ่านน้ำของที่กรองจาก glomerulus แล้วก็จะเข้าสู่ท่อ นะครับ สู่ท่อ นะครับ เป็น proximal convoluted tubule นะครับ อันนี้ก็เป็นท่อที่คดเคี้ยวมา แล้วก็มา ช่วงของ loop of Henle ที่เราพูดไปแล้ว พวกนี้ก็จะเป็นมีการสานของ เส้นเลือดฝอยที่แทรกอยู่กับตามท่อ ตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวจะมีบทบาทในการที่จะมีการดูด reabsorption ที่เราพูดไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆ เดี๋ยวเรามาดู กระบวนการอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็น process ของ urine formation นะครับ อย่างที่สรุปไว้แล้วก็คือ นะก็ขั้นตอนแรกก็จะมีการกรองที่ glomerular filtration ที่พูดไปแล้ว น้ำนะ water เกลือ นะครับ nutrient โมเลกุลพวกสารอาหารที่โมเลกุลเล็ก แล้วก็ waste product ต่างๆ ก็จะถูก นะฮะเคลื่อนผ่าน glomerulus เข้าสู่ภายใน glomerular capsule ตรงนี้เป็น glomerular capsule ท่านี้ นะครับ ในส่วนของโมเลกุลเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโมเลกุลเล็กๆขึ้นมา เรา แล้วเราก็เรียกกระบวนการนี้ว่าไอ้ส่วนนี้เรียกว่า glomerular filtrate หรือเป็นตัวกรองนั่นเองก็คือกรองในส่วน นะครับ ส่วนที่ เป็นโมเลกุลเล็กก็ก็จะผ่านลงไปได้นะครับ ทีนี้พอมาขั้นตอนที่สองนะครับ เป็น tubular reabsorption หลังจากที่ผ่านเข้ามาสู่ proximal convoluted แล้ว tubule แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีกระบวนการ reabsorb คือดูดดูดกลับพวกสารอาหารเกลือแร่ <coughs> นะก็มีการดูดถูกดูดกลับเข้าไป แล้วก็น้ำด้วยนะครับ เข้าไปสู่ convoluted proximal tubule ตัวนี้ <coughs> นะซึ่งสารเป็นรากแหเป็น network เลยนะฮะ ทำให้แล้วก็ น้ำก็จะผ่านไปได้ ก็จะถูก passive ก็จะทำให้น้ำก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่ สู่ เส้นเลือดต่อไปนะครับ แล้วก็กระบวนการที่สาม tubular secretion นะหลังจากที่เรามีการดูดน้ำกลับแล้วก็กรองของเสียผ่าน tubule ที่เรียกว่า tubular reabsorption ตรงนี้แล้ว ก็ของเสียหรือต่างๆก็เข้าสู่ เข้าสู่ ในส่วนที่เรียกว่า tubular secretion นะครับ แล้วก็ออกมาทาง collecting duct นะครับ collecting duct ซึ่งก็จะมีน้ำยูเรีย uric acid salt เกลือ นะครับ แล้วก็ครีเอตินีนต่างๆ สารต่างๆ นี้ก็จะถูกขับออกมาทางปัสสาวะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการ สาม ขั้นตอนนะครับ กระบวนการกรองที่ glomerular filtration เป็นนกลไกที่เรียกว่าพลาสมา นะครับ กลไกที่พลาสมาจะกรองผ่าน glomerular membrane อันนี้เป็นการกรองแบบธรรมดาก็คือ simple filtration เพื่อที่จะแยกสิ่งที่ไม่จำเป็นที่ไม่เป็นอโทษทีไม่เป็นประโยชน์ออกจากเลือด จะเกิดขึ้นที่ Bowman capsule เนื่องจากการกรองนี้เกิดขึ้นโดยผ่านรูเล็กๆ ที่ผนังของ membrane ของ glomerulus นะครับนี้ ก็จะมีคุณสมบัติให้น้ำและสารละลายผ่านได้ แต่ไม่ยอมให้พลาสมาโปรตีนผ่านออกไปได้ กระบวนการกรองจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับสิ่งสำคัญ ที่จะก่อให้เกิดการกรองได้ นั่นก็คือความดันเลือดที่โกลเมอรูลัสที่เรียกว่า glomerular pressure นั่นเอง นะถ้าแรง pressure ที่ glomerular pressure สูงการกรองก็ได้มากขึ้น นะที่เมื่อกี้อาจารย์ก็พูดถึงแล้วว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้ามิลลิเมตรประหลอด นะครับในส่วนที่เริ่มเข้าไป แล้วก็จะลดลงลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เกิดกระบวนการกรองโดยใช้ แรงดันนะมีแรงดันที่เกิดขึ้น นะเป็นตัวช่วยผลักดันให้เกิด simple filtration ความดันที่อยู่ใน glomerular capillaries capillaries ซึ่งได้จากการบีบตัวของหัวใจ อันนี้ก็จะมีค่าอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด ค่านี้จะสูงกว่าความดันที่อยู่ในเส้นเลือดฝอยทั่วไปประมาณ สอง เท่า นะครับ glomerular pressure นี้มีความสำคัญมาก เพราะมันเป็นความดันที่จะช่วยให้พลาสมาถูกดันผ่านรูของ glomerulus ลงมาใน Bowman space ซึ่งเป็นกระบวนการ ขั้นตอนของการสร้างน้ำปัสสาวะ ของเหลวที่ได้จากการกรองที่ glomerulus เราเรียกว่า glomerular filtrate หรือ capsular urine นั่นเอง อาจจะเรียกว่า glomerular filtrate หรือ capsular urine นะครับ ส่วนประกอบของ glomerular filtrate นั้นประกอบด้วย เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ประกอบไปด้วยน้ำถึง เก้าสิบสาม ประกอบด้วยน้ำเป็นหลักเลย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ และสารอื่นๆที่เหมือนกับพลาสมาเช่น วิตามิน ฮอร์โมน กลูโคส amino acid อิเล็กโทรไลต์ uric acid ครีเอตินิน อันนี้ก็จะถูกกรองผ่านมา แต่จะต้องไม่มีโปรตีนจำไว้นะ แต่จะต้องเพราะโปรตีนเนี่ยมันโมเลกุลใหญ่ หรือมีน้อยมากจนถือว่าไม่มีเลย เพราะรูของ glomerulus membrane ไม่ยอมให้เม็ดเลือด และพลาสมาโปรตีนผ่านออกมาได้ ดังนั้นเราจะไม่สามารถตรวจพบเลือด และโปรตีนในปัสสาวะของคนปกติจำไว้นะนั้นถ้าตรวจเจอก็แสดงว่าตัว glomerulus มีความผิดปกติ ปกติแล้วต้องตรวจไม่เจอนะเลือดและโปรตีนนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เราตรวจสอบฟังก์ชันการทำงานของไตได้นะครับ อัตราการกรองของพลาสมาที่ออกจากโกลเมอรูไลของไตทั้งสองข้าง เราเรียกว่า glomerular filtrate rate นะ อัตราการกรองของพลาสมาที่ออกจากโกลเมอรูไลของไตทั้งสองข้าง เราเรียกว่า glomerular filtrate rate rate ก็คืออัตราหรือ จี เอฟ อาร์ นะครับ จี เอฟ อาร์ glomerular filtration rate มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรต่อนาที หรือ มิลลิลิตรต่อนาที หรือเราอาจจะกล่าวได้ว่า จี เอฟ อาร์ หรือ glomerular filtrate rate ตัวเนี้ย filtration rate ตัวเนี้ยหมายถึง จำนวนของพลาสมา หรือ fluid หรือของเหลวที่กรองผ่านโกลเมอรูไลของไตทั้งสองข้าง ต่อเวลา หนึ่ง นาที ก็มีการเช็คดูว่าใน หนึ่ง นาทีเนี่ยมีการกรองผ่าน ตัวไตทั้งสองข้างเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ต่อนาที ค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรมิลลิลิตรต่อนาที หรือเทียบเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตรต่อวัน นั่นแสดงว่าไตนี้ต้องกรองน้ำ นะ น้ำต้องกรองน้ำ นะ หรือกรองของเสียที่ออกมาเนี่ย ต้องมีการกรองผ่านไต ตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบลิตรต่อวันทีเดียว เลือดน้ำน้ำและเลือดต่างๆจะวิ่งผ่านเข้าไปที่ไตเยอะมากหนึ่งร้อยแปดสิบลิตรต่อวันหรือหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรต่อ นาทีนะครับ ดังนั้นในหนึ่งวัน จะมีเลือดไหลเวียนมาเลี้ยงที่ไต และไตก็จะกรองน้ำออกมาปริมาณหนึ่งร้อยแปดสิบลิตรในหนึ่งชั่วโมง แต่ไตมีหน้าที่ปล่อย ปล่อย filtrate ออกมาในน้ำปัสสาวะเพียง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ลิตรเท่านั้นเพราะอะไรกรองหนึ่งร้อยแปด ร้อยแปดสิบลิตรต่อวันแต่กรองแต่ถูกขับปัสสาวะเป็นน้ำปัสสาวะเพียง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ลิตร เพราะส่วนที่เหลือปริมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ filtrate ทั้งหมดไตจะเก็บและนำกลับเข้าสู่ระบบการไหลเวียนของเลือดเพื่อร่างกายใช้ต่อไป ด้วยกระบวนการ ดูดซึมกลับที่ท่อไตที่เรียกว่า tubular reabsorption นะครับก็คือไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบลิตรต่อวันเนี่ยมันเราวัดตรง บริเวณที่หลังที่ออกมาเข้าสู่ proximal convoluted แล้ว นะครับของในแต่ละอัน แต่ทีนี้พอออกมาแล้วเนี่ยก็เข้าสู่ นะของของที่กรองออกมาผ่าน Bowman capsule หรือ glomerulus แล้วก็จะถูกท่อเนี่ยถูกดูดซึมกลับที่เรียกว่า tubular reabsorption นี่มาดูกระบวนการดูดซึมกลับที่ท่อไต หรือ tubular reabsorption ก็คือส่วนของ renal tubule เนี่ย ก็เป็นส่วนที่ดูดซึมเอาน้ำและสารบางอย่างที่ร่างกายต้องการกลับคืนสู่กระแสเลือด การดูดซึมกลับนี้ จะใช้วิธีการสองวิธีคือ อันนี้หนึ่งคือ active reabsorption ก็คือ active reabsorption อันนี้เป็นการดูดซึมของเหลวผ่านเข้าไปใน tubular epithelial cell ก็คือผนังของท่อ เซลล์ของผนังของท่อตัวเนี้ย แล้วจะฟุ้งกระจายเข้าไปในเส้นเลือดฝอย สารที่ถูกดูดซึมกลับไปโดยวิธีนี้ ได้แก่สารจำพวกกลูโคส amino acid โปรตีน uric acid จะถูกดูดซึมกลับบริเวณที่เรียกว่า proximal convoluted tubule เกือบทั้งหมด พวกกลูโคส amino acid และโปรตีน จะถูกดูดซึมเข้าไปใน tubule ทั้งหมด ไม่เหลือออกมากับปัสสาวะนอกจากเกิดอาการผิดปกติ เห็นไหมพวกโปรตีน กรดกรดโปรตีน และ uric acid บางส่วนก็จะถูกดูดซึมกลับไปในส่วนในบริเวณที่เป็น proximal convoluted tubule ส่วนสารจำพวกอิเล็กโทรไลต์ได้แก่พวกโซเดียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม คลอไรด์ และไบคาร์บอเนตจะถูกดูดซึมจากทุกๆส่วนของ renal tubule ซึ่งก็จะมีฮอร์โมนแอนโดสเตอโรนช่วยควบคุมในการดูดซึมด้วย นี่เองครับที่เราเรียนในเรื่องฮอร์โมนแล้วเนี่ย ฮอร์โมนตัวนี้จะมีบทบาทในช่วงของ renal tubule ที่จะช่วยในการดูดซึมกับพวกอิเล็กโทรไลต์ต่างๆด้วย นะครับ อันนี้เรียก active ส่วนกระบวนการที่สองในการเกิด tubular reabsorption ก็คือ reabsorption reabsorption ตัวนี้เป็นกระบวนการ diffusion หรือที่เรียกว่ากระบวนการกระจาย และ osmosis นะเคยได้ยิน diffusion กับ osmosis เป็นการดูดซึมกลับของสารที่มีโมเลกุลใหญ่ ที่เป็นของเหลว ถ้ามีความเข้มข้นสูง ก็จะซึมกลับโดยวิธีการที่เรียกว่า osmosis osmosis เนี่ยเป็นการ ดูดซึมโดยใช้ความเข้มข้น นะครับของ ของสารตัวนั้นเป็นหลัก โดยการ ดูดซึมจากสารที่มีเข้มข้นสูงไปสู่สารที่บริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำก็เรียกว่า osmosis เช่นพวกกลูโคสพลาสมาโปรตีน amino acid ตัวเนี้ย ส่วนสารละลายอื่นที่อยู่ในรูปของเหลวนั้น ก็จะ diffuse อันนี้กระจาย diffuse เข้าไปในส่วนของเหลว อันนี้ใช้ปริมาณนะครับ diffuse เนี่ย เขามีปริมาณมาก เขาก็เลย diffuse ก็แพร่กระจายก็เรียกแพร่กระจาย เพื่อดูดซึมกลับเข้าสู่กระแสเลือด นั้นการ reabsorb นี่ก็ใช้กระบวนการทั้ง osmosis และ diffusion สารที่ร่างกายไม่ต้องการได้แก่พวกยูเรีย uric acid ครีเอตินิน และของเสียที่เกิดจากเมตาบอลิซึมของโปรตีนอื่นๆ จะไม่สามารถซึมผ่าน tubule เข้าสู่เลือดได้ ไม่ นะเข้าสู่เลือดไม่ได้ จึงถูกขับออกสู่ collecting tubule ออกมาเป็นน้ำปัสสาวะ นะในส่วนที่เป็นยูเรียเนี่ยไม่ไม่ร่างกายไม่ดูดสารที่ร่างกาย uric acid ครีเอตินินตัวเนี้ย นะไม่ถูกดูดซึมกลับไปในส่วนที่เป็นท่อ ก็เลยถูกขับออกมาทาง collecting tubule นั่นเอง อันนี้ก็เห็นภาพว่า อันนี้เขาเห็นเรื่องของอันนี้ cortex กับ outer medulla แบ่งชั้น นะฮะการ reabsorption นะฮะความเข้มข้น ในการกรองให้เกิด นะฮะ how to concentrate เนื่องจากความเข้มข้นที่จะกรอง ให้เป็นน้ำ ปัสสาวะออกมาใช้หลักของความเข้มข้น อันนี้ก็เขาให้เห็นว่า สีน้ำเงินคือ passive transport นะอันนี้ transport กับ active transport active อย่างที่บอกแล้ว นะมันมันมี กระบวนการดูดกลับโดย โดย active transport ส่วน passive transport ก็จะเป็นเรื่องของ osmosis และก็ diffusion นั่นเอง นะ อันนี้ก็จะเป็นเลขให้เห็นว่ามี ลักษณะความเข้มข้น นะครับอยู่ในกระป๋อง อันนี้ก็ mechanism เดี๋ยวนะฮะเป็นความ concentration เป็นความเข้มข้น อันนี้ก็จะตรงท่อโกลเมอรูลัสอันนี้เลขสามร้อย แล้วกรองออกมายังอยู่สามร้อยแล้วก็ลดลงมา ไอไอตัวที่ ความเข้มข้นเนี่ยตัวนี้ก็จะไหลลงมาที่ถูท่อ แล้วความเข้มข้น ก็จะมีการ ดึง น้ำที่ถูก absorb reabsorb กลับเข้าไป นะครับ อันนี้ก็มา อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มข้น ว่ามันเปลี่ยนแปลงไป นะครับความเข้มข้นตอนแรกก็สูง สูงในช่วงแรกแล้วก็มีการเพิ่มขึ้น นะแล้วก็มีการดึงน้ำออกทั้ง ทั้งส่วนที่เป็น passive แล้วก็ส่วนเกลือแร่ก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบ active transport นะฮะ แล้วพอมาเหลือส่วนตอนที่จะเข้าสู่ collecting duct นั้น ก็ปริมาณความเข้มข้นก็ลดลง นะครับเพราะถูกดูดซับออกไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น osmotory interstitial เป็น collecting duct อันนี้ก็หมายถึงจะเห็นว่าตัวเลขจะลดลง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น blood from efferent อันนี้เขาดูเรื่องของ ตอน efferent ตอนออก ที่ท่อ แล้วก็ออกสู่ท่อเวน vasa recta อันนี้ก็หมายถึงเห็นว่าว่าจะมีโซเดียมคลอไรด์และน้ำ ก็จะมีการดูด น้ำจะถูกดูถูกดึงออก และบางส่วนก็จะเป็นพวกแคลเซียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์ก็จะ เข้าสู่ท่อ น้ำออกแคลเซียมคลอไรด์เข้า นะครับพอในส่วนตรงท่อนี้ก็เป็นน้ำเข้า แคลเซียมโซเดียมคลอไรด์ออก น้ำเข้า นี่ก็เป็นกระบวนการที่ละเอียดมากขึ้นในเรื่องของเอ่อความเข้มข้น นะครับและแรงดัน นะครับที่เกี่ยวกับมีผลในกระบวนการดูดซึม นะ แร่ธาตุอิเล็กโทรไลต์หรือการดูดน้ำกลับนั่นเอง ทีนี้มาดูอวัยวะส่วนที่สองนะเราพูดถึงไตไปแล้วก็มาดูถึงเรื่องหลอดไต ureter ก็เป็นท่อสำหรับนำน้ำปัสสาวะออกจากไตลงสู่กระเพาะปัสสาวะซึ่งมีอยู่สองท่อ วางทาบอยู่บนกล้ามเนื้อหลังด้านใน ความกว้างโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณหนึ่งเซนติเมตร สำหรับช่วงที่ผ่านช่องท้องแต่จะเล็กลงมาเป็นขนาด ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เมื่อลงมาสู่ในอุ้งเชิงกรานตอนแรกก็ใหญ่แล้วก็มาเล็ก ความยาวทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร แล้วก็จะแตกต่างกันตามความสูงของคนในผู้ชายจะมีท่อท่อไตที่ยาวกว่าหญิง ส่วนผนังของท่อไต ก็จะประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อเรียบและก็ทำหน้าที่ขับเคลื่อนน้ำปัสสาวะออกสู่ออกจากไตลงลงมานั่นเองอันนี้ก็เป็น ureter นะฮะ ureter นี่เป็น ureter เห็นไหมฮะยาวมา ช่วงบนก็ช่วงใกล้ไตก็จะใหญ่แล้วก็เล็กลงเหลือประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรเมื่อเข้าสู่ส่วนของ bladder กระเพาะปัสสาวะนะครับ อันนี้เป็นท่อไตหรือที่เรียกว่า ureter ใน female กับ male ureter ของผู้ชายนี่มองด้านข้าง ก็จะมาแทงทะลุเข้าสู่กระเพาะ กระเพาะปัสสาวะหรือ bladder แล้วท่อที่ปัสสาวะที่ที่นำน้ำปัสสาวะออกจากนอกร่างกายก็เรียก urethra จะเห็นว่าท่อของ urethra ของผู้ชายนั้นยาวกว่า ของผู้หญิงจะสั้นเพราะฉะนั้นโอกาสการติดเชื้ออะไรต่างๆของผู้สุภาพสตรีก็จะติดเชื้อเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะได้ง่าย นะครับของผู้ชายนี่ยาวต้องผ่าน penis มาก่อนนะครับ Distal and proximal urethra อันนี้ก็มาดู อันนี้ก็เป็น น้ำปัสสาวะก็อยู่ข้างใน ของผู้หญิงก็จะมีมดลูกอยู่ด้านหลัง ก็จะมี proximal urethra กับ distal urethra ส่วนผู้ชายก็มี proximal urethra กับ distal urethra ก็คือท่อนำน้ำปัสสาวะ แต่จะเห็นว่า urethra ของผู้ชายนั้นยาวกว่าแน่นอน นะครับ ของผู้ชายมันจะมีตรงท่อ proximal urethra เนี่ยจะผ่านเข้ามาที่ท่อของ prostate gland คือต่อม ต่อมลูกหมาก นี้ถ้าเป็นปัญหาต่อมลูกหมากโตหรือต่อมลูกหมากอักเสบก็จะไปบีบรัด urethra ของผู้ชายได้ก็จะมีผลทำให้ปัสสาวะลำบากหรือปัสสาวะขัดหรือไม่ออกนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างของผู้ชายและผู้หญิง ในส่วนที่สามคือกระเพาะปัสสาวะ urinary bladder อันนี้จะเป็นที่เก็บน้ำปัสสาวะออกจากไตตลอดเวลา แต่ก็ทำหน้าที่ขับออกมาเป็นครั้งคราวตาม ความตั้งใจของคนคนนั้น นะฮะ ตั้งอยู่บริเวณอุ้งเชิงกรานหลังต่อกระดูกหัวหน่าว และอยู่หน้าต่อของลำไส้ใหญ่ในชาย และหน้าต่อมดลูกในหญิงนะครับ ขนาดของกระเพาะปัสสาวะนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามปริมาณปริมาณน้ำปัสสาวะที่มีอยู่ หลังจากที่เราปัสสาวะเสร็จใหม่ๆเนี่ย จะไม่มีน้ำปัสสาวะ เหลืออยู่เลย จนอาจจะมีถึงขนาดไม่มีเลยจนถึงขนาดห้าสิบซีซีก็ได้ แต่ขณะที่น้ำปัสสาวะอยู่เต็มที่ก็จะรับน้ำปัสสาวะได้ประมาณห้าร้อย ซีซีเลย หลังจากผนังของกระเพาะปัสสาวะ ผนังส่วนโทษทีครับผนังของกระเพาะปัสสาวะนั้นประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อเรียบเช่นเดียวกันแต่ก็หนากว่าไต ที่กระเพาะปัสสาวะก็จะมีรูเปิดอยู่สามรู คือเปิดทาง urethra สองรู ureter สองรูแล้วก็ แล้วก็เปิด เปิดออกทาง urethra หนึ่งรู ซึ่งตรงรูเปิดตรงนี้จะมี sphincter หรือกล้ามเนื้อหูรูดคอยปิดเปิดเมื่อต้องการขับถ่าย นะครับ อันนี้ก็เห็นว่า ท่อเปิด อันนี้เป็นท่อของ ureter เข้ามาเป็นท่อเปิด จากไตนะเป็นเป็นท่อไตทำจากไตมีรูเปิดสองรูแล้วก็รูเปิดที่เข้าสู่ urethra ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมี urethral sphincter นะครับเป็นตัวควบคุมการขับถ่ายคือมีการสามารถสั่งให้เกร็งหรือขมิบ ไม่ให้ปัสสาวะไหลออกมาได้ เป็น sphincter ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อ ตัวนี้เป็นกล้ามเนื้อลายนะครับซึ่งสามารถสั่งงานได้ นะครับ ก็คือเป็นการสามารถเราสามารถกั้นปัสสาวะได้ระดับหนึ่ง อันนี้ก็ให้เห็น นะเป็นรูเปิด อันนี้มาจาก ureter หรือท่อไต อันนี้ก็เป็นรูเปิดออกก็เป็นมาเพื่อเปิดออกสู่ urethra นะครับ ทีนี้มาดูหลอดปัสสาวะหรือที่เรียกว่า urethra สำหรับนำน้ำปัสสาวะออกจากกระเพาะปัสสาวะออกสู่ภายนอก พวกนี้ก็จะมีความแตกต่างกัน นะครับระหว่างผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ขอพิมพ์นี้ผิดผิดผิด ผู้ชาย ครับ ผู้ชาย และผู้หญิงส่วนยูเรทราของผู้หญิงนั้นจะสั้นมากอยู่ที่ประมาณสี่เซนติเมตร มีความยาวกว้างโดยเฉลี่ยหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็จะรับน้ำปัสสาวะจากกระเพาะปัสสาวะเปิดลงสู่ช่องเปิด ภายในปัสสาวะเพศเหนือต่อช่องคลอด ผู้หญิงประมาณสี่เซนติเมตรซึ่งสั้นกว่าผู้ชาย ส่วนยูเรทราของผู้ชาย ยาวประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตร เปิดออกสู่ภายนอกที่ปลายขององคชาต ที่ส่วนปลายนี้ก็จะมีขนาด ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร โดยเฉลี่ยแล้วหลอดหลอดปัสสาวะของชายจะมีขนาดหนึ่งเซนติเมตร แต่ มีลูกหมากและท่อนำน้ำเชื้อมาเปิดสู่ด้วย ฉะนั้นหลอดปัสสาวะของเพศชายนอกจากจะใช้ในการนำปัสสาวะแล้วก็ยังเป็นทางออกของน้ำอสุจิด้วยนะครับ อันนี้อันนี้เป็น urinary bladder ureter ก็คือท่อไต เสร็จแล้วก็ออกมา อันนี้ก็เป็น urethra ซึ่งของผู้ชายก็จะผ่านที่ prostate gland ก่อน อ่าแล้วก็มีต่อมน้ำกาม นะครับ แล้วก็ ไหลผ่านสู่ อันนี้ยาวถึง ยี่สิบห้าเซนติเมตรกว่าจะออกได้ urethra นะครับ อันนี้ก็เห็นอีกอันหนึ่งนะครับของเพศชายและเพศหญิง ของเพศชายก็จะยาวกว่า ประมาณ ยี่สิบห้าเซนติเมตรแต่ของผู้หญิงประมาณ สี่เซนติเมตรซึ่งสั้นมาก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น prostate gland หรือต่อมลูกหมาก อันนี้ก็จะเป็น ท่อ urethra นั่นเอง ทีนี้การทำงานของกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะนั้นทำหน้าที่เก็บกักน้ำปัสสาวะ และปล่อยออกมาเป็นครั้งคราว การบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะ จะถูกควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ ที่เรียกว่าซิมพาเทติก ซึ่งอยู่ที่บริเวณ lumbar บริเวณเอวนั่นเอง แล้วก็มี efferent fiber นะฮะไปอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะ ก็คือตรงซิมพาเทติกก็จะส่งแขนงประสาทไปเลี้ยงที่กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็กล้ามเนื้อหูรูดที่เรียกว่า sphincter เมื่อเริ่มมีน้ำปัสสาวะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร คนเราก็จะเริ่มมีอาการปวดปัสสาวะเล็กน้อย แต่ยังไม่ต้องการถ่ายปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะยังสามารถจุน้ำปัสสาวะได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่มีอาการปวดปัสสาวะเพิ่มมากขึ้น นะ ทั้งนี้เนื่องจากความสามารถในการขยายตัวของกล้ามเนื้อเรียบ ของผนังกระเพาะปัสสาวะ จนกระทั่งปริมาณปัสสาวะในกระเพาะเพิ่มขึ้น เป็น สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนั้น ก็จะมีอาการปวดปัสสาวะมากขึ้น จนไม่สามารถที่จะรอได้อีก ต้องไปถ่ายปัสสาวะ กล้ามเนื้อเรียบของกระเพาะปัสสาวะนี้ก็จะบีบตัวอย่างแรง เพื่อดันน้ำปัสสาวะออก ในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อหูรูดนะครับที่อยู่ที่ปิดอยู่ตรงท่อปัสสาวะ ก็จะหย่อนตัว นะหย่อนตัวเพื่อให้น้ำปัสสาวะออกมา อันนี้ก็เป็นกระบวนการในส่วนนี้ ในสภาวะคนปกติคนเราจะปัสสาวะปริมาณไม่เกินห้าครั้งในเวลากลางวัน จนถึงนอน และหลังจากหลับไปแล้วจะลุกขึ้นมาปัสสาวะไม่เกินหนึ่งครั้ง หรือไม่ต้องลุกเลย อัตรานี้จะเปลี่ยนไปเมื่อคนนั้นดื่มน้ำมากกว่าปกติ หรือคนที่มีที่มีอากาศหนาว ซึ่งจะทำให้เสียน้ำออกมาทางเหงื่อน้อยลง ก็จะทำให้ปัสสาวะมากขึ้นได้ถ้าคนหนาวนะครับ อันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์ขอจบตอนที่สามไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ขอที่ทีเดี๋ยว มันก็เหลือไม่มากแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะจบไว้ต่อตอนที่สี่แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ